เอาละ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมสั่ง ตู้เชื่อมมาตู้หนึ่งนะฮะ ซึ่ง ตอนสั่งนี่ก็ ดูดีมากนะครับส่งของมาแล้วก็แปลกๆมันดู ถ้าดูจากกล้องเป็นไงครับตอนนี้ ก็ดูดีเนาะ ดูแบบอลังการดี แต่อาจจะเป็นเพราะมุมกล้องนะฮะเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้ผมจะมารีวิวให้กับ เพื่อนๆทุกๆคนดูด้วยนะครับซึ่ง ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็กนะครับตัวนี้ ของยี่ห้ออะไร ไม่รู้อ่านมันตัวหนังสือ สลับไปสลับมา โทมาหรือเปล่าฮะ ชูมาหรือเปล่าถ้าเป็นตัว M ก็น่าจะมาเนาะ ซึ่งมัน เนี่ยตัวมันแค่2ฝ่ามือผมเนี่ยนะฮะ ตัวเล็กมากเล็กๆน่ารักน่ารัก ก็เลยอยากจะรู้นะครับ ว่า ตัวเล็กๆเนี้ยเขาจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนมีรู USB มีการเร่งไฟ อะไรต่างๆนะฮะ ก็เลยจะมารีวิวนะครับว่า เขาจะดีขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเดี๋ยวผมประกอบก่อนประกอบไปด้วยกัน นะเพื่อนๆประกอบไปด้วยกันในกล่องเขาก็จะมีอะไรมาให้มีสาย2เส้นนะครับก็จะมี สายบวก มีคีมคีบจับ ถ้าสมมุติเอาไปสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยมันจะเสร็จไหม ก็ไม่รู้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสายดินนะฮะกราวนะฮะเนี่ยฮะ สายก็สั้นๆเนาะมาแบบสั้นๆไม่ยาวมาก ก็ประกอบนะฮะสีแดงก็เข้ากับสีแดง เนาะเห็นไหมสีแดงก็เข้ากับสีแดง สีดำ ก็ เนี่ยนะฮะสีดำนะฮะ ก็เอาเข้ากับสีดำวิธีการประกอบ ตู้เชื่อมนะฮะเป็นมาตรฐานนะฮะตัวนี้เนาะ ก็จะประกอบกันประมาณนี้นะฮะทุกยี่ห้อนะครับ อ่ะประกอบเสร็จ ไงต่ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมดูนะครับ ว่าตู้เชื่อมเล็กๆขนาดนี้ประสิทธิภาพเขาจะ ใหญ่ไหมหรือเล็กเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ผมทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อยเดี๋ยวมาเปิดสวิตช์ไปพร้อมกัน เป็นไงฮะ เสียงพัดลมนะฮะเนี่ยฮะ พัดลมนี่แรงใช้ได้เลยครับ จี๊ดมาก โอเค เดี๋ยวเรามาเชื่อม ไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้เนี่ย ไฟยังเป็นศูนย์อยู่นะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าผมตั้งไฟเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเรา มาดูไปพร้อมกันนะครับ ชิ้นงานนะฮะที่ผมจะเชื่อมนะครับเป็น เหล็กหนาขนาด 1.4 มิลนะครับ ก็ จะใช้ลวดเชื่อม ขนาด 2.6 นะฮะ นี่นะครับ ลวดเชื่อม 2.6 ลองเชื่อมดูนะครับว่า เขาจะเชื่อมได้ดีขนาดไหนยังไงเนาะ ขยับสักหน่อย โอเค ตอนนี้ผมจะเร่งไฟขึ้นมา โอ้โหไฟสูงสุดของเขาได้600นะครับ ผมเร่งขึ้นมาตาม เหล็กหนา 1.4 ผมเอา120แล้วกันถือว่าไฟแรงนะถ้าเป็นเครื่องปกติ เนาะ กรณีเครื่องปกติเนี่ย120ก็ถือว่าเป็นไฟที่แรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเอาหมวกก่อน ปกติผมใช้หมวกแบบนี้หมวกอัตโนมัตินะฮะ ถ้าไม่มีหมวกเดี๋ยวตาเสีย ก็แนะนำนะครับใครที่อยากจะเชื่อมก็ ต้องมีหมวกอัตโนมัติจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ เนี่ยฮะ ตัวจับนะครับก็ลองดู จะสร้างบ้านถ้าผมว่าถ้ามันใช้งานดีเนี่ย เอาติดบ้านไว้ก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะพอได้ซ่อมแซมอะไรประมาณนี้นะครับ นะทำงานเล็กๆสร้างทำโต๊ะทำอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้ อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะเป็นยังไง นี่ แปะเขาให้เลย ถือว่าติดนะแบบนี้นะฮะไม่เดินนะฮะ เนี่ยนะฮะ นะไม่เดินนะครับ ไฟ120ไม่เดินนะ ถ้าเป็นตู้ใหญ่ๆนี่ก็ ประมาณสัก30แล้วมั้งครับ ผมใส่ไป200แล้วกัน อ่ะ ตอนนี้มาที่ไฟ200นะครับดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ หรือว่ามือผมหนักไป ไม่ได้ ปกติผมเชื่อมก็ประมาณนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรนะ เอาขึ้นไปเป็น300แล้วกัน ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะตอนนี้ไฟ300นะครับ คล้ายๆกับคนเชื่อมไม่เป็นเลยอะ หรือผมเชื่อมไม่เป็น มือผมหนักไปปะ แต่ปกติก็เดินนะถ้าเป็นตู้อื่น เอาล่อไป400แล้วกันครับลองดูฮะ400นะครับ ตอนนี้ไฟ400แล้วนะ เป็นไงฮะ ดูดีไหมไฟ400นะฮะ ผมจะลองลากตรงดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไฟ400พอได้ครับ ก็โอเคนะ ในกรณีไฟ400เนาะ ลองแบบแต้มดูแล้วกันลองแบบจี้แต้มดูนะฮะ ติดตลอด หรือว่าทูบเชื่อมไม่ดีป่ะ หรือว่าคนเชื่อมนี่แหละไม่ดี โอเค เดี๋ยวมาเคาะดูก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่เราจะมาเคาะนะครับไปพร้อมๆกันนะ นี่รอยต่อนะฮะ เชื่อมแต้ม ตัวลาก เป็นไงกระจายเลย อ่ะดูไปพร้อมกันครับ จับได้ไหม ร้อนบรรลัย โอเค ตอนนี้นะฮะเราดูไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึง จุดที่ผมเชื่อม เห็นไหมฮะอันนี้คือจุดที่เชื่อมต่อตอนแรกก็ไฟมันไม่ได้เนาะ ก็โอเคนะฮะ ได้อยู่ อันนี้ตัวแต้มก็พอได้ครับ อันนี้ตัวลาก เป็นไงฮะ ก็ได้อยู่นะ ครับ เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคครับในราคานี้ ไฟอยู่ที่400นะครับ มี USB ให้ชาร์จแบตด้วย ก็เหมาะ กับ งานทั่วๆไปครับงานเล็กงานน้อย สมมุติว่าราคานี้เนี่ย นะฮะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยราคาเนี้ย เชื่อมหลังคาบ้าน ไม่ต้องใหญ่นะไม่ต้องถึงขั้นแบบทรงปัญญา เอา หลังคา บ้านธรรมดาธรรมดาสักหลังหนึ่งได้เนี่ยผมว่าคุ้มนะ เดี๋ยวขอปิดก่อน เนี่ยตัวเล็กนิดเดียวนะฮะก็ถือว่าคุ้มนะครับเบาๆน้ำหนักก็ไม่มากนะฮะพกพาสะดวกง่ายแต่ ไอ้ไฟที่เอาขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นผมนะส่วนตัวผมนะ400เนี่ยถือว่ายังติดนะฮะยังเชื่อมไม่มันเท่าไหร่เวลา เราเชื่อมเนาะมันต้องน่าจะมากกว่านี้ผมเชื่อว่าประมาณสัก500 500นี่มันมือแน่นอนนะครับ คราวนี้องค์ประกอบมันก็ตัวเล็กๆนะฮะไอตัวด้ามจับก็เล็กๆไม่ใหญ่มากแต่จริงๆเราก็มาเปลี่ยนได้นะ ตัวด้ามจับเล็กๆไม่ใหญ่มากแต่ว่า มันเลยไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันใหญ่ๆ เหมือนกับที่เราเคยใช้กันเนี่ย อันนั้นน่ะคุ้นมือแน่นะฮะอันนี้มันเล็กๆมันเลยดูเบาๆนะฮะเวลาเชื่อมก็อาจจะติดขัดกันไปบ้าง วัดให้ดูครับ เห็นไหมฮะ เท่าไหร่15 เซนนะความสูง นะฮะ ความสูง15 เซนนะครับ ความยาวของเขาก็23 เซน เห็นไหมเอ่ยกล้องเห็นไหม เนี่ยนะฮะความยาวก็23 เซน ก็ถือว่าเล็กมากนะฮะดูเหมือนของเด็กเล่นนะฮะ แต่ว่า <laughs> ประสิทธิภาพก็พอใช้ได้เนาะ สามารถใช้งานได้แต่จะทนทานขนาดไหนเนี่ยอันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งสั่งมาเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนแต่ผมเชื่อว่าตู้เชื่อมเนี่ย ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะทนนะฮะเอาอย่างนี้ ซื้อมาตัวเนี้ยในราคาไม่กี่ตังค์นะผมซื้อมาไม่ถึง 2,000 ตกอยู่ประมาณสัก 1,800 กว่า 1,800 เนี่ยผมไปเหมา ทำโครงหลังคา ธรรมดาธรรมดาเนี่ยสมมติทำชั้นเหล็กอย่างเงี้ยฮะทำชั้น วางของเหมือนที่อยู่ในร้านเนี่ยนะครับ หรือ เนี่ยทำโครงหลังคา อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยถ้าทำจบนะ นะฮะเนี่ย ทำโครงหลังคาอย่างเงี้ยนะครับถ้าทำจบนะ ในราคา 1,800 เนี่ยซื้อได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทำดูเดี๋ยวไปเหมาดูสักงานนะครับ ถ้าจบเนี่ยผมยอมรับเลยถือว่าโอเคนะฮะในราคานี้ หลังคาชุดหนึ่งก็เหมาก็จุประมาณสัก เฉพาะค่าแรงแล้วก็เครื่องมือเราก็ตกอยู่ประมาณสัก 70,000 เนาะสมมตินะ 75,000 ไอ้ตู้นี้ 1,800 ก็โอเคนะฮะ ใช้ได้เสร็จแล้วก็เอาไปบริจาคให้วัด <laughs> ก็ <laughs> ถ้ามันยังไม่พังนะ <laughs> แต่ผมเชื่อก็ไม่น่าจะพังนะครับแต่แค่มันดูเล็กๆน่ารักน่ารัก <laughs> ก็เลยมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกัน นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับใครที่กำลังมองหาตู้เชื่อมนะใครที่อยากจะซื้อตู้เชื่อมสักตู้หนึ่งก็นี่แหละนะครับ ถ้าซื้อมาอะไรครับพันกว่าบาทเนี่ยก็ประมาณนี้แหละเล็กๆทุกวันนี้เขาพัฒนาเนาะซื้อเล็กๆก็ใช้งานได้ใหญ่ดี นะขอบคุณนะครับทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้ามันเป็นคลิปที่ มีประโยชน์สำหรับท่านใด ก็ขอกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องเราด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวก็จะเอามาแนะนำเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ